อ้าวไอ้ผีโง่มึงมานี่ เยี่ยวใส่เลยเนี่ยไอ้โคตรเหยียดหยาม <laughs> มึงมาเลยออกมาดินี่เยี่ยวใส่เลยเนี่ย
Oh, you touch my tra-la-la.
มาแล้วมาแล้ว ย่องย่องไปก่อน แล้วก็สับที่คอ ป้าบเข้าไปเฮ้ย เห็นเหรอเห็นเหรอเอ้ย เอา ฟันไม่ติดอีก คุยขยะหาเศษอาหารกินทุกวันประทังชีวา ไอ้เหี้ยมีแต่ขยะจริงๆด้วย <laughs> ช่างมันครับช่างมัน โอเค สับคอมันเลย ปูบ คอขาด เอาไปทำไมเนี่ย โอเค เปิดประตู เปิดออกดูไอ้เหี้ยผี ป้าบเข้าไปป้าบเข้าไป โอ้ยเหี้ยไอ้ตัวนี้เลวไอ้ตัวนี้เลวไอ้ตัวนี้เลวบราวเทนเนอร์ ป้าบ คอขาด เชดเดอร์อย่างเอา นี่ ไปจุดไฟเผาแม่งเลย ไม่มีไฟแช็ก นี่ตรงนี้จับได้ โอเคถอดอาวุธแล้วต่อยเลย นี่ไอ้เหี้ยโคตรใจเด็ดเนี่ยต่อยถังแก๊ส มันจะมีซอมบี้ออกมาว่าแล้ว มาดิมาดิ มาดิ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  มาดิ มาดิมาดิ เอ๊ะ ขุดขุด คุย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 ของคุยของคุยของ มีอะไร อะไรเนี่ยมันยาสูบ ยาสูบตาแมวดำ แมวดำ เฮ้ย นี่อะไร อ๋อชาสตรอเบอรี่ โอเคเพิ่มกำลังฮะ เนื้อ เหมือนจะมีเสียงผีอยู่ใน ประตูนี้ว่าแล้ว มาดิมาดิโอเคคุยตัวเสื้อผ้า คุยตู้เสื้อผ้าเพื่อหาสักหน่อยโอเคมีส่งนะมีส่งกางเกงนะกางเกงนะ โอเค ต้องมีทักษะ สลับกุญแจ โอ้ยเหี้ยไอ้อ้วน ปิดประตูได้ไหมเนี่ย เนี่ยไม่อยากจะสู้เลย เชี่ยเชี่ยเชี่ยไม่ไหวว่ะ เอ้า กดไปติดไอ้เหี้ย เอาด้วยอาวุธนี่สโรดาว นี่ นี่ มาดิ โอเค level up ไหน ดูสิ เอากดไม่ติดไอ้บ้า โอเค ไปกันเถอะ ห้องนี้โอ้ยเชี่ยอะไรนั่น โอ้ยเชี่ยของผี โอเค คุยขยะ คุยของ มีรองเท้า รองเท้าเราจะพังละ โอเค ทิ้งไปเลย ลงขยะไปเลย เอานี่ดีกว่า อุ้ยเหี้ย ทั่วก็มาดูเฉยๆ แม่งซัดกูเลย ที่นี่ โอเค เปลือง กระสุน นี่ ถึงมันจะไปชักแป๊กก็ตามเหอะ โอเค เก็บของไป อ้าวไอ้บ้า โอเค อาจจะมีเสียงรบกวนเป็นนิดนึงนะฮะ แต่คงจะไม่เป็นไรนะฮะ โอเคไหมครับ โอเค คุยของ มีทีวีโง่ๆด้วย แล้วก็ที่นอน ยับยับเยินเยิน ใครมาทำอะไรกัน เฮ้ย มีก้อนกุญแจ โอเค พังมาอีกไหมไอ้หนุ่ม เราต้องใช้ขวานเหรอต้องมีขวาน โอเค ไปห้องต่อไปได้เลย เฮ้ย มันจะมีตัวใหญ่ด้วย นางร้องไห้ โอ้โห เหี้ยโคตรน่าเกลียดเลย ดูดิครับ ไอ้ อะไร ว้าย ไม่โดน อะไร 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 ถ้าโดนน่าจะปวดหูนะฮะ แต่ก็ผม โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรง่าย เฮ้ย มันจะเห็นเราไหม เหี้ยเห็นนี่หว่า ตาตัวนี้ไม่ปลอด ไอ้ตาไม่ปลอด โอเค คุย ตู้ ต่อไป เจออะไร เสื้อเสริมหนัง โอเค เก็บไปก่อนนะ แหมเหี้ยโลภมากชิบหาย โอเค เปิดประตู เปิดออกดู ไอ้นั่นเป็นซอมบี้วิ่งกัด ตัวกัดเร็วนี่ว่า โอ้โห ไม่ได้ขนามือพี่เลยเนาะเอ้ย โอเค คุยของต่อนะครับท่านผู้ชม โอเค เจออะไร มีอะไร อุ้ย ปืน กินไป กินให้หมด กินให้หมด เกลีย อ้าว ไอ้ผีโง่ มึงมานี่ เยี่ยวใส่เลยเนี่ย ไอ้โคตรเหยียดหยาม <laughs> <laughs> มึงมาเลยออกมาดินี่เยี่ยวใส่เลยเนี่ย โคตรเหี้ยเลยโอเค แค่นิสัยจริงๆคนเล่น <laughs> โอเคเอา กาว อันสกราว กินให้หมดเนื้อสเต็กรสพุชเนียโอเคจัดไป ไปละ อันนี้เข้าไม่ได้อันนี้ เข้าได้ปะ ไม่ได้ โอเคออกไปก่อนแล้วเราไปดูของข้างนอก เอาไอ้ผีโง่ไอ้ตัวกัดเร็ว ไหนไหนไหนจะกัดเร็วขนาดไหนโป๊ะเข้าหัวขาดไปเลยนะฮะ โอเคย่องๆมองๆนะครับผมแล้วก็ ซัดเข้าไปนะครับผม ป้าบคอขาด เชโด โคตรเอา โอเค ย่องไป ย่องไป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 แล้วก็สับเข้าคอ เฮ้ยมีรถมา ซุปเปอร์คาร์ ซุปเปอร์คาร์ก็บ้าละ อุ้ยอย่าขับรถว่ะแต่มันพังแล้ว ยามา เอายามา โอเค แล้วก็ เอาอะไรดี เขาจะเป็น บาร์บีคิว ที่จริงก็เปิดได้แล้วนะ ยังต้องขุดคุยด้วยเหรอ เนื้อตากแห้ง ใส่ในตู้บาร์บีคิวว่ะ เตาบาร์บีคิวไม่ใช่ตู้ไอ้ห่าโอเค ของพวกนี้น่าจะไม่มีอะไรมากอะช่างมันนะ จัดบ้านกันดีกว่า โอ้ยอีเวนต์ขึ้นครับท่านผู้ชม อะไรเนี่ย โอ้โหขอซื้อของขายอีกแล้ว ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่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 เอ้ย อะไรเนี่ย การเข้าถึงถูกปฏิเสธมึงจะทำมาเพื่ออะไรวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ไปไม่ได้แล้ว ไปไม่ได้แล้วทำมาทำไม ทำมาทำไมไปไม่ได้ทำมาทำไมอันนี้เอ้ยเนี่ยกำแพงไททัน กำแพงไททัน นี่มันกำแพงซอมบี้ <laughs> ไม่ใช่ไททันไอ้บ้าโอเค โอเคเข้าถึงบ้านแล้วเนาะ เราจะ ทำการ เอาของอุปกรณ์ใส่ เข้าไป มันอัพ ไม่ได้ บ้า โอเค เก็บของ นี่ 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 โคตรมีระเบียบ เป็นไง ฮะปืนไป มันต่อกันได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ไปเรื่อยไว้นี่ก่อนโอเค โอเคเราไปไหนกันดี ทีนี้เราจะไปที่ นี่นะฮะ นี่คือสันเขาหินปูนนะฮะโอเค จัดไป นะ ต่อไป เจออะไรจะพีอะไร ที่โง่ สอบเลื่อน ป้าบเข้าคอครับผม อะไรอะไรมองอะไรมองอะไร อุตส่าห์คอขาด โอเคฟาร์มของอันนี้เป็นป่าหินนะครับแล้วก็ มีหินเยอะนะฮะ ตัวกัดเร็วป้าบเข้าไป หมาโง่นี่ โอเค เอาเนื้อมันมา เราจะเคลียร์ผีออกให้หมดก่อนนะครับ แล้วเราค่อยฟาร์มของนะครับ เงาน้ำสวยมากนะครับเกมนี้ โอเค ชมไปมั่วซั่ว เห็นไหนก็ชม ไป มาป่าสีเทา ปาบ เอ้ไอ้ไม่มีหนังเว้ย เอ้า ต้องมีทักษะเกาะสะดอน <laughs> สะดอกกรโอเค ปาบ โอเค มาคุยที่นี่ ของอันโอชะ มีอะไรหรือไม่ อ้าวเก็บไปหมด มีอะไรพี่ก็เอาหมดครับ นี่ ไอผีโง่ ป้าพอ เข้าเต็มหัวเอ้ยคอขาดเลยไม่ใช่หัวคอขาดเลย ไอ้เหี้ยแม่งหน้าแม่งก็หลอนเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห เพิ่งสังเกตไอ้เหี้ยหลอนขนาดนี้เลยเหรอ โอเค เลือกทักษะ อะไรเนี่ย โอเคเราตกปลาไม่เป็นช่างมัน เราจะเอาเลือดนะฮะเตะและต่อย ไหนไหนไหนผีหมดยัง เก็บเบอร์รี่ กินเบอร์รี่ โอเค นี่ จะไปไหน ไอ้กวางโง่ วิ่งเร็วชิบหายเลย นี่ปืนยิงซะหรอก ไปฆ่าผีป้า แล้วเราก็ฟาร์มของ เอาแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงไปเท่านี้นะครับใครที่ชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ รอดู EP หน้าเลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Oh, you touch my tra-la-la.